ธรอาตมาภาพ พระสุวิทย์ อิทธิยานเมธี พระนิสิตคณะสังคมศาสตร์ชั้นปีที่ 4 มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์ลำพูน วันนี้เราจะมาเรียนรู้ประเทศในกลุ่มอาเซียน คือเรื่องราวของประเทศอินโดนีเซีย ว่ามีสภาพทางสังคม เศรษฐกิจ และการเมืองเป็นไปอย่างไรบ้าง วันนี้เราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน เชิญรับชมครับ
Kita budu maedu eko ulu kaleto
ประเทศอินโดนีเซียอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นประเทศที่มีหมู่เกาะมากที่สุดและใหญ่ที่สุดในโลก ประกอบด้วยเกาะใหญ่ๆ 5 เกาะ และหมู่เกาะเล็กๆอีกประมาณ 30 หมู่เกาะ รวมแล้วมีอยู่ 13,677 เกาะ เป็นเกาะที่มีผู้คนอาศัยอยู่ประมาณ 6,000 เกาะ รูปร่างลักษณะหมู่เกาะจะวางตัวยาวไปตามแนวเส้นศูนย์สูตร คล้ายรูปพระจันทร์ครึ่งซีกหงาย คำว่าอินโดนีเซียมาจากภาษากรีกสองคำคือ อินโด โชส หมายถึงอินเดียตะวันออก และนิโชส หมายถึงเกาะ จึงมีความหมายว่าหมู่เกาะอินเดียตะวันออก ประชากรของประเทศอินโดนีเซีย มีประชากรส่วนใหญ่เป็นเชื้อสายมาเลย์ประมาณร้อยละ 95 ที่เหลือเป็นอินเดีย อาหรับ จีน และชาวยุโรป ภาษาประจำชาติของประเทศอินโดนีเซีย ได้แก่ บาชาฮาอินโดนีเซีย นอกจากนี้ยังมีภาษามาลายู และภาษาท้องถิ่นอีกประมาณ 250 ภาษา ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สำคัญรองมาจากภาษาประจำชาติ และถือเป็นภาษาบังคับให้เรียนในโรงเรียนมัธยม นอกจากนี้ยังให้ใช้กันอย่างแพร่หลายในราชการและธุรกิจ ศาสนาสำคัญในอินโดนีเซียมีอยู่ 5 ศาสนาหลักด้วยกันคือ 1. ศาสนาอิสลาม มีผู้นับถือประมาณร้อยละ 90 2. ศาสนาคริสต์มีผู้นับถือประมาณร้อยละ 3 3. ศาสนาพุทธมีผู้นับถือประมาณร้อยละ 1 4. ศาสนาฮินดูมีผู้นับถือประมาณร้อยละ 3 5. ศาสนาขงจื๊อมีผู้นับถือประมาณร้อยละ 3 ธงชาติอินโดนีเซียเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง 2 ส่วน ยาว 3 ส่วน พื้นธงแบ่งเป็น 2 ส่วนตามแนวนอน ครึ่งบนสีแดง ครึ่งล่างสีขาว สีแดงคือความกล้าหาญและอิสรภาพของมนุษย์ สีขาวคือความบริสุทธิ์หรือจิตวิญญาณของมนุษย์ ตราแผ่นดินของอินโดนีเซียมีชื่อว่า ตราพญาครุฑปัญจศีล เป็นรูปพญาครุฑมีขนปีกข้างละ 17 ขน หาง 8 ขน โคนหาง 19 ขน และคอ 45 ขน หมายถึงวันที่ 17 สิงหา คริสตศักราช 1945 ซึ่งเป็นวันประกาศเอกราช กลางลำตัวพญาครุฑมีรูปโล่ รูปแบบการปกครอง อินโดนีเซียปกครองโดยระบอบสาธารณรัฐแบบประชาธิปไตย มีประธานาธิบดีเป็นประมุขและหัวหน้าฝ่ายบริหาร ดำรงตำแหน่งวาระ 5 ปี ใช้หลักปัญจศีลเป็นหลักในการปกครองประเทศ และประกอบด้วย 7 องค์กร ได้แก่ สภาที่ปรึกษาประชาชน สภาผู้แทนราษฎร สภาผู้แทนระดับภูมิภาค สภาผู้แทนระดับท้องถิ่น ประธานาธิบดีที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรง ศาลยุติธรรม และคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินสูงสุด เป็นองค์กรหลักในการบริหารปกครองประเทศ สภาพทางสังคม ชีวิตความเป็นอยู่ ฐานะความเป็นอยู่ของประชากร มีความแตกต่างกันมาก ส่วนใหญ่มีฐานะค่อนข้างยากจน หลังจากอินโดนีเซียได้ประกาศเอกราชเมื่อปี พ.ศ. พุทธศักราช 2488 ก็ได้เริ่มพัฒนาประเทศในหลาย ๆ ด้าน โดยตั้งหน่วยของรัฐขึ้นหลายแห่ง มีหน่วยงานที่สำคัญคือ กระทรวงกิจการของสังคม นอกจากหน่วยงานของรัฐแล้ว ยังมีองค์กรและสมาคมต่าง ๆ ที่พยายามเข้ามาช่วยเหลือ แก้ไขปัญหาของสังคมอยู่เป็นจำนวนมาก โดยยึดหลักขนบธรรมเนียมประเพณีของชาติ ระบบโกตองโกยอง ได้แก่การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เศรษฐกิจ อินโดนีเซียมีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ มีดินภูเขาไฟซึ่งเหมาะแก่การเพาะปลูก อาชีพหลักของชาวอินโดนีเซียจึงได้แก่การเพาะปลูก โดยเฉพาะบนเกาะชวาและเกาะสุมาตรา ผลผลิตที่สำคัญได้แก่ ข้าว มันสำปะหลัง ข้าวโพด ถั่วเหลือง มะพร้าว น้ำตาล เครื่องเทศ ยางพารา ยาสูบ ชา กาแฟ ปาล์ม พริกไทย และอ้อย เนื่องด้วยอินโดนีเซียมีพื้นที่ป่าไม้60%ของประเทศ มีทรัพยากรสัตว์น้ำจำนวนมาก และอุดมไปด้วยน้ำมัน ก๊าซธรรมชาติ แร่ต่างๆ เช่น ดีบุก ถ่านหิน เป็นต้น จึงทำให้เกิดอาชีพการทำป่าไม้ หรือการผลิตไม้แปรรูป การประมง การเลี้ยงสัตว์ รวมถึงการทำเหมืองแร่และการทำอุตสาหกรรมต่างๆด้วย เช่น โรงงานผลิตอาหารสำเร็จรูป โรงงานผลิตเครื่องมือทางการเกษตร โรงงานยาสูบ โรงงานอุตสาหกรรมไม้แปรรูป โรงงานเครื่องหนัง โรงงานปูนซีเมนต์ โรงงานสร้างรถยนต์ โรงงานสร้างเครื่องบิน เป็นต้น สินค้าที่ส่งออกสำคัญคือ ก๊าซธรรมชาติ แร่ธาตุ ถ่านหิน ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากไม้ สิ่งทอ สินค้านำเข้าที่สำคัญคือ น้ำมัน เหล็ก ท่อเหล็ก ผลิตภัณฑ์เหล็ก สิ่งทอ เคมีภัณฑ์ หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องราวของประเทศอินโดนีเซีย อาตมาเชื่อได้ว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมได้ไม่มากก็น้อย วันนี้อาตมาภาพพระสุวิทย์ อิทธิยานเมธี ขอจบแต่เพียงเท่านี้ เจริญพร